ชาว Seven Knights นะครับ ใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผม ใครสนใจก็สามารถ add ไลน์หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับสามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับมีต้อนรับเข้าสู่ Madenz ช่องผมเป็น Madenz Gaming กันเช่นเคยนะครับ ทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Seven Knights Rebirth นะครับผมสำหรับวันนี้เรามาดูเรื่องของ Seven Knights Rebirth กันวันนี้จะมีไกด์แล้วก็เทคนิคมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ทุกคนใครที่เล่นเกมนี้เนาะแล้วก็อยากจะไปได้ไกลแล้วกันเนาะไปได้ไกลไปได้ไกลๆเนี่ยเล่นมันๆเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง วันนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของ เพิ่มเติมเรื่องของพื้นฐานในการเล่นแล้วก็ไกด์ในการเล่นช่วงต้นเกมกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าต้นเกมเนี่ยเราควรวางแผนทำอะไรบ้างนะครับคือการที่เราจะเล่นได้ไกลเนี่ยจริงๆควรจะต้องวางแผนให้ดีแล้วก็จัดการให้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยจะได้ไปถูกเพราะว่าหลายๆคนนะไม่เคยเล่นนะครับต้องบอกว่าหลายคนไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยจะทำอะไรก่อนดีจะเล่นยังไงดีเพื่อที่ว่าจะได้ไปไกลๆนะครับมาเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังกันนะครับทุกคนมาเลยครับก็จริงๆเนี่ย Seven Knights เนาะก็เราจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเกมที่แนวสะสมตัวละครด้วยนะก็คือจะมีตัวละครมากมายเลยทีนี้ตัวละครเนี่ยจะปั้นตัวอะไรบ้างอันนี้สามารถเดี๋ยวดู tier list ที่มีตามโซเชียลได้เดี๋ยวไว้คลิปหน้าๆผมมาสรุปให้ฟังทีนึงว่ามีตัวละครไหนที่เราควรจะสรุปแล้วเนี่ยคือจริงๆ tier list มันมีเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมทำสรุปให้ว่าตัวไหนบ้างที่ต้องเก็บและตัวไหนที่ไม่ต้องเก็บที่สามารถข้ามได้เวลาเราเปิดกาชาแล้วก็เอาไปย่อยได้อะไรเงี้ยกันเนาะมาทีนี้เนื่องจากมีตัวละครหลายตัวนะครับเราก็หนึ่งเลยคือเราต้องปั้นตัวละครนะครับการปั้นตัวละครนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างแรกในการเล่นเกม Seven Knights เลยนะครับภาคนี้แล้วกันนะขอพูดถึงภาคนี้เนาะก็ เราจะปั้นตัวละครเนี่ยเราจะทำได้ยังไงคือมาถึงเนี่ยขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนโฟกัสเรื่องของการทำตัวละครให้เก่งขึ้นก่อน นะตัวละครเนี่ยอาจจะเป็นตัวไหนก็ได้ทำทีมหลัก1ทีมก่อนก็ได้นะครับแล้วก็นำไปผ่านด่านซึ่งต้นเกมเนี่ยเขาก็จะมีแจกตัว S แล้วก็มีลาเชลมาซึ่ง2ตัวนี้สามารถใช้ผ่านด่านได้ปกติอันนี้พูดถึงสายฟรีเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสายเติมก็ได้นี่คือไกด์นี้จะบอกว่าทุกคนใช้ได้หมดไม่จำเป็นต้องเป็นสายฟรีหรือสายเติมใช้ได้หมดเลยเริ่มต้นเกมมา S กับเรเชลมีแจกก็สามารถทำทีมผ่านด่านได้ส่วนใครที่มี TO นะครับก็สามารถใช้ในการผ่านด่านได้ยิ่งดีเลยนะส่วนตัว support นะครับก็คือในทีมปกติก็จะมีการจัดทีม5ตัวเนาะทีนี้ support เนี่ยจะใช้ตัวอะไรก็ได้แต่ตัวที่ดีเลยก็คือจะเป็นน้องลีน่านะครับที่ใช้ได้ค่อนข้างดีในการผ่านด่านเนาะทีนี้แนวทางในการเล่นช่วงต้นเกมก็คือเราจะต้องเล่นผ่านด่านนี่แหละครับก็คือกด Adventure ตรงนี้นะครับผ่านด่านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพื่ออะไร หลักการในการผ่านด่านเนี่ยเราเล่นเพื่อเราจะได้ทรัพยากรนะครับทรัพยากรนั่นคือการอัพเวลตัวละครนั่นเองนะครับเพราะว่าเป้าหมายอย่างแรกในการเล่น 7K เลยก็คือเรื่องของการอัพตัวละครให้เก่ง การอัพตัวละครมีอะไรบ้างมีเรื่องของการเก็บเลเวล เก็บเลเวลตีบวกอัพดาวใส่ของเลื่อนขั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเลเวลเนี่ยมันจะได้จากการผ่านด่านดังนั้นนะครับต้นเกมมาให้ทุกคนเน้นทำตัวละครทีมหลักแล้วก็ทีมที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการหาอาวุธ ก็คือเราต้องพัฒนาตัวละครนะที่ตัวละครมาจากเลเวลแล้วก็เอาของนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถัดมาเรื่องของของนะครับเราจะต้องไปดูว่าเราต้องการทำของอะไรและเราต้องทำทีมแบบไหน ทีนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายละดังนั้นเนี่ยผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับแนะนำให้เรามาดูกันเลยนะครับว่าทำของทำยังไงเพราะว่าในแต่ละตัวละครเนี่ยให้ดูทีมแล้วกันนะเผื่อใครที่แบบไม่เคยเล่นเลยมันจะมีเลเวลแล้วก็มีดาวมีอะไรพวกนี้เนาะอันนี้คือปกติแล้วก็สำคัญเลยคือของตรงนี้นะครับของตรงนี้นี่ให้ดู ตรงนี้เลยครับที่จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเล่นได้ไกลขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นเล่นสบายขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ย เป้าหมายช่วงต้นเกมช่วงแรกๆแนะนำให้ทุกคนปั้นตัวละครทำทีมเพื่อฟาร์มหาของนะครับฟาร์มหาของฟาร์มที่ไหนครับมาดูกันฟาร์มหาของฟาร์มที่นี่ นะครับตรง raid ตรงนี้เลยนะครับ raid ตรงนี้คือเป็นดัน raid ก็คือเหมือนดันสู้บอสอะเอาไว้ฟาร์มหาของซึ่งมันมีตั้งแต่มังกรตัวแรกนะครับมังกรไฟแล้วก็มีวัวแล้วก็มีปลาไหลนะครับ มันจะยากตามนี้เลยนะคือปลาไหลจะยากที่สุดนะครับแล้วก็แต่ละดันเนี่ยของมันจะมีให้ drop เห็นไหมครับของสีฟ้าสีส้มระดับ4ดาว แล้วก็มีตามเซตด้วยอย่างเช่นนะครับถ้าดันมังกรเนี่ยมันจะได้เซต3เซตก็คือมีเซตโจมตีธรรมดา 20% มีเซตแม่นยำนะครับแล้วก็มีเซตป้องกัน เซตเลือด ดันนี้มี3เซตดันวัวก็มี3เซตนะครับดันวัวก็จะมีเซตบล็อกนะครับแล้วก็มีเซต defense แล้วก็มีเซต crit rate นะครับส่วนดันปลาไหลก็เช่นกันนะครับทีนี้ช่วงต้นเกมนะครับผมจะแนะนำนะครับทุกท่านที่ผู้เล่นใหม่ทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมนะครับแนะนำให้ปั้นตัวละครและทำทีมตีวัวให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับยิ่งเราไปด่านไกลเท่าไหร่เนี่ยครับเห็นไหมครับสังเกตนะของมันจะยิ่งดีขึ้นตั้งแต่ด่าน6เป็นต้นไปของจะเริ่ม drop 5ดาวนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ไปหลังนะครับด่าน10เป็นต้นไปจะเริ่ม drop 6ดาวคือถ้าเราถึง6ดาวได้เนี่ยไอ้ถึงด่าน6ได้นะก็จะได้ของ5ดาวละก็ยิ่งดีเลยถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรคือตรงเนี้ยมันค่อยๆทำทีมตอนนั้นเนี่ยนี่แหละครับคือเป้าหมายช่วงต้นเกมที่ทุกคนต้องทำก็คือปั้นตัวละครทำทีมเล่นน้องวัวตัวนี้ ทีนี้มาถึงคำถามถัดไปนะครับว่าเอ้ยผมจะทำยังไงให้เล่นวัวผ่านดีครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าการเล่นวัวเนี่ย มันยาก ถ้าเกิดเราลงตัวมั่วๆไม่มีทางผ่านได้อันนี้คือต้องวางแผนแล้วนะว่าตัวอะไรที่เราต้องใช้ในการเล่นบ้างนะครับให้กดดู strategy ตรงนี้ได้คือใน dungeon raid ทุกดันเนี่ยสามารถกด strategy ตรงนี้ดูได้เลยนะครับว่าต้องใช้ตัวอะไรในการเล่น สมมติเราจะทำวัวเนาะทีนี้เนี่ยถ้าทำด่านจะทำทีมผ่านวัวคือถามว่าทำไมผ่านมังกรเลยครับจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าไหวจริงๆอ่ะคือผู้เล่นทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเติมกลางเนี่ยด้วยความที่มันแจก S แจกอะไรมาแล้วก็มีให้สุ่มกาชาพอสมควรเนี่ยเราควรจะมีตัวและไปเล่นวัวได้เลยแล้วก็ใส่ของธรรมดาธรรมดาไปเล่นวัวก็ได้เอาแค่ผ่านถึงด่าน3ด่าน4ก็คือฟาร์มได้แล้วอ่ะ ไม่จำเป็นต้องผ่าไม่ต้องเป็นต้องฟาร์มมังกรแล้วกัน ฟาร์มวัวจะดีที่สุดนะตอนนี้ เพราะว่ามีเซตที่เราต้องใช้กันก็คือเซตบล็อกใช้ได้สำหรับสาย heal สาย sup สาย tank เซต defense นี่ก็ heal tank sup ใช้ได้หมด แล้วก็สายโจมตีให้ใส่ crit rate เพราะมันได้เจาะเกราะเพิ่ม 15%ด้วย อันนี้จะดีกว่าเซตของมังกรแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นข้ามมังกรมาทำวัวได้เลย ทีนี้วัวจะทำตัวอะไรบ้างนะครับ เป้าหมายถัดมาที่เราต้องรู้ก็คือจะปั้นตัวอะไรบ้าง เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ใช้ตัวละครเยอะ ตัวละครมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นการปั้นตัวละครไม่ควรปั้นมั่วซั่วสเปะสปะ ควรทำเป็นตัวตัวไปทำเป็นเซตๆไปก่อนนะครับ อันนี้สำคัญนะสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะฉะนั้นเซตที่อยากให้ทุกคนทำเลยคือเซตในการเล่นฟาร์มวัวนี่แหละครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้หาของมา ทีนี้ใช้ตัวไหนบ้างกดตรงนี้เลย คือการเล่นวัวเนี่ยหลักๆนะครับ ตัวที่ต้องมีเลยคือ Black Rose นะครับ Black Rose หรือนี่นะครับน้องไดซี่ตัวไหนก็ได้ อันนี้คือเกมแนะนำตามนี้ได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องไปดู tier หรือว่าดูอะไร แต่ว่าจะดู tier ก็ได้เพราะว่า tier เขาก็เอามาจากตรงนี้แหละครับว่าใช้ตัวตามนี้นะ เราจะเล่นผ่านได้ง่ายนะครับ ใครที่แบบหา tier แล้วดู tier เฮ้ยงงจังเลยพี่มี tier เยอะมากเลย ให้ดูตามเกมได้เลยก็คือตัวหลักที่ต้องมี Black Rose ไม่มี Black Rose ใช้เดซี่ได้ เพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ย mechanic ในการเล่นเนี่ยมันจะทำการแช่แข็งเรา แช่สาบหินและกันต้องใช้ว่าสาบหิน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มี Black Rose หรือไม่มีเดซี่เลยเนี่ย ทีมเราติดหินปุ๊บ เราจะโอกาสแพ้เพิ่มขึ้นเยอะมากๆ ดังนั้น 2 ตัวนี้เป็นตัว key นะครับในการใช้เอามาเล่น ซึ่ง Black Rose เนี่ยยังมี skill หมู่ด้วยนะ ซึ่งสามารถเคลียร์มอนได้นะครับเห็นไหม เออมี skill ที่สามารถใช้เคลียร์มอนได้เอางี้แล้วกันนะครับเนี่ยเอ้ยเป็น skill เดี่ยวขอโทษที ซึ่งมันใช้เคลียร์มอนได้ระดับหนึ่งมี skill หมู่หนึ่งอันไหมครับชาร์จปุ๊บปุ๊บนี่ skill นี้ก็ skill เคลียร์หมู่ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องมีตัว skill เคลียร์หมู่เพื่อเคลียร์ลูก มันจะมีลูกมาแล้วก็เคลียร์ลูกแล้วก็ทำ damage ใส่บอสนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างดีเลยในการเล่น ให้ทุกคนเปิดกาชาและเจอตัวนี้ปุ๊บให้ใส่ดาวไว้ปั้นตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่แนะนำที่ใช้ในการเล่นบอสนี้เลยก็คือตัว damage หลักที่ใช้ในการเล่นบอสนี้นะครับ จะมี 2 ตัวก็คือมี Sniper ใช้ได้เป็นเป้าเดี่ยว เป้าเดี่ยวแล้วยิงแรง ถ้าเกิดใครมีตัวสีทองนะครับก็เอสปาดาคือถ้าใครมีเอสปาดาจะไปได้ไกลกว่า เพราะว่าเป็นตัว damage หลัก เนี่ยแหละครับตัว damage หลักมี 2 ตัวนะ คือใครมีเทโอเนี่ยด่านนี้ใช้ไม่ค่อยดี ผมบอกตามตรงอย่าไปฝืน meta เยอะอย่าไปฝืนว่าเฮ้ยเทโอมันเทพเทโอมันอย่างงี้เทโอตัวละครเอางี้ตัวละครมันไม่ได้ใช้ได้ทุกด่านในเกมนี้นะครับ อย่างเช่นเทโอใช้ด่านนี้จะตีเบามาก แนะนำให้ปั้น Sniper ยังดีกว่านะครับ หา Sniper มาแล้วทำ5ดาว อัพให้สุดปั้น 5 ดาว แล้วก็ตีบวกก็ยังแรงกว่าเทโอนะ หรือใครมีเอสปาด้าทำเลยนะครับ ใช้ได้ดีแน่นอน และอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ควรจะต้องมีก็คือคารอนตัวนี้ เพราะว่าบอสนี้ทำให้เลือดไหลด้วยอ่ะแต่ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่ คือไม่มีเพราะว่ามันไม่มีตัวทดแทนนะครับ ใครไม่มีคารอนเนี่ยให้ใช้ตัว heal ตัว sup อื่นไปก่อนได้เพื่อให้ heal เลือดกลับขึ้นมาแล้วกันเนาะ แต่ถ้ามีคารอนจะใช้ดี เพราะฉะนั้นตัวที่เราต้องเล่นเลยคือแบ็กโรส คารอน เอสปาดาถ้าไม่มีก็ใช้ sniper ได้อ่ะมานี้อันนี้เป็น 3 key หลักในการเล่นบอสตัวนี้จะเล่นง่ายมาก ทีนี้สายฟรีก็จะบอกเฮ้ยถ้าเกิดผมไม่มีทำยังไงครับ ต้องบอกเลยว่าใช้ตัวอื่นไปก่อนได้ แต่ว่ามันคงจะผ่านได้ไม่กี่ด่าน อาจจะได้แค่ด่าน 3 ด่าน 2 อะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังดี ให้เรามาฟาร์มวัวไปเรื่อย เพราะว่าเราต้องหาของเซตให้ใส่ให้ครบ 2 เซตตอนแรกมันใส่ได้ของ 2 ชิ้นนะ เพราะฉะนั้นหา 2 ชิ้นใส่ให้ได้ทุกตัว แล้วค่อยไปปลดเป็น 4 ชิ้น แล้วก็ได้ 4 เซตออกมา อันนี้คือ ช่วงต้นเกมไกด์ต้นเกมที่เป้าหมายต้นเกมที่ทุกคนต้องทำก็คือเก็บเลเวลพัฒนาตัวละครแล้วก็ทำทีมฟาร์มวัวให้ได้ ยิ่งไปไกลยิ่งดี ถ้าให้ดีเลยต้องถึงด่าน 6 แต่ถ้าไม่ไหวก็เอาเท่าที่ไหวละกันนะครับ ตามตัวละครที่เรามี เพราะฉะนั้นนะครับกลับมาเนี่ยเราก็จะดูแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้เราจะปั้นตัวอะไรดี เป้าหมายของเราคือเราต้องไปฟาร์มวัวนะ เราจะปั้นตัวอะไรดี เราก็ต้องทำตัวนั้น
Clamor has ceased.
มาครับถัดมาเรารู้ละว่าเราจะทำตัวอะไรเพื่อฟาร์มอะไรนะครับ ถัดมานะครับเราก็ต้องมาพัฒนาตัวละครกันก็คือ 1 เก็บเลเวลอ่ะอย่างผมเนี่ยแบ็กโรสคือผมเนี่ยมีเอสปาด้าไงเห็นไหมครับ
Bang.
ผมมีเอสปาด้าเพราะฉะนั้นผมจะไม่ปั้น sniper เอสปาด้าจะเป็น damage หลักในการฟาร์มวัว แล้วก็จะทำแบ็กโรสขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะไปกัน
Right through your heart.
สาบหิน แล้วก็ทำคารอนขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะกันเลือดไหลถ้าไม่มีก็อย่างที่บอกใช้ sup ตัวอื่นได้ใช้คารินใช้ลูซี่ใช้ลีน่าอะไรก็ได้ใช้ไปก่อน ใช้เท่าที่มีแต่ต้องมีตัว sup หลักการเล่นคือทำ damage หลัก 1 ตัวให้เข้ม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 เลย sniper หรือเอสปาด้าก็ได้เทโออย่าไปฝืนเยอะนะครับ ขนาดผมมี C7 นะครับ ไม่ได้แรงเท่าเอสปาด้านะ มันอยู่ที่ตัวละครและด่านนะครับ อย่าฝืนใช้ทุกตัวในทุกด่านไม่ได้เลยเกมนี้ไม่ได้ต้องใช้ตัวละครเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นปั้น DPS 1 ตัวแล้วก็ปั้น sup อย่างที่บอกเพื่อการสถานะการแรงต่างต้องมีต้องใช้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะใช้เป็นตัว support หรือใช้เป็นตัวแทงก็ได้อย่างเช่นสมมติอีวานอีวานนี่เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำให้ทุกคนทำกันไว้ อย่างเช่นด่านนี้ก็สามารถใช้อีวานได้เพราะว่ามันจะเพิ่มโล่ทำให้ตัวในทีมเราตายน้อยลงนะครับ แล้วก็ใช้ sup ตัวอื่นอีกตัวหนึ่งก็ได้เป็น 5 ตัวครบพอดีนะครับ key หลักก็มี 3 ตัวนั่นแหละนะครับ ก็คือ damage แล้วก็มีแบ็กโลสแล้วก็มีคารอนนะทีนี้ปั้นตัวยังไงครับ ก็คือ 1 นะครับ ปั้นให้เลเวล30 ก็คือเอาตัวพวกนี้แหละไปลงฟาร์มไปเล่นผ่านด่าน เล่นผ่านด่านไปเรื่อย เอาให้ 30 30 ตันแล้วนะครับ ให้มาตีบวกต่อก็คือกด power up เดี๋ยวผมกด power up ให้ดูอันนี้แล้วกันนะ ตีบวกต่อเลยคือ enhance ตีบวก 5 นะครับ ก็คือเราจะใช้คือพวก 4 ดาวเนี่ยครับ พวก 4 ดาวพวกนี้นะครับ แนะนำนะ แนะนำให้ใช้พวกที่เป็น 2 ดาว พวกที่เป็น 2 ดาวหรือว่า 3 ดาว 2 ดาวพอนะครับ เพราะว่า 2 ดาวมันจะได้ตัวละ 10%อะไรอย่างนี้ และถ้าเกิดเราเวลสุดด้วยเนี่ยมันจะได้เยอะขึ้น ถ้าเกิดไม่สุดมันน่าจะได้น้อยลงหน่อย เดี๋ยวผมให้ดูนะเห็นไหมครับเนี่ย25%ถ้าเวลสุดได้ 25%เลย เออ เวลสุดได้ 25%เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวละครไก่ 2 ดาวทั้งหลายเนี่ยไปฟาร์มในการเล่นผ่านด่านด้วยให้มันเลเวลเต็ม แล้วค่อยเอาตัว 2 ดาวเลเวลเต็มมาให้ 4 ดาวกินนะครับ มันจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น นั่นเองนะฮะเป็น 25%เลยนะ 1 ดาวมันจะได้แค่ 10%ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับในการอัพ4ดาว แต่ถ้าเกิด 5 ดาวขึ้นไปแล้วเนี่ยใช้ 1 ดาวจะไม่ค่อยคุ้มละ นะครับดังนั้นเพื่อนเพื่อนก็ต้องไปทำตัวละครปั้น4ดาวเสร็จพอมันได้4ดาวมาใช่ไหมก็เอาไปตีบวก5ตีบวก5เสร็จแล้วถัดไปทำการ rank up ในตัวที่เราต้องการอย่างเช่นผมจะต้องทำแบ็กโรดนะ ก็เอาไป rank up ไปลงด่านรายวันไปลงด่าน element นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้มาอัพดาวให้เป็น 5 ดาว แล้วก็ทำวนไปอัพดาว 5 ดาวปุ๊บตีบวกแล้วก็อัพดาวเพิ่ม คือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสำหรับตัวย้ำนะครับว่าสำหรับตัวที่เราจะใช้ในการฟาร์มอาวุธก่อน อย่าเพิ่งไปทำตัวอื่นเลย โฟกัสเลยว่าเฮ้ยเราต้องทำตัวพวกนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้มีทีมในการฟาร์มอาวุธ ไม่ฉะนั้นถ้าคุณฟาร์มอาวุธไม่ได้นะครับ เราจะไม่มีของใส่แล้วของมันจะไม่แรงของไม่แรงจะยิ่งเล่นยากในช่วงหลังๆ คือเราต้องทำของด้วยทำของด้วยทำอาวุธด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้นเกมแนะนำให้ทุกคนทำฟาร์มทีมฟาร์มอาวุธทำฟาร์มของไว้ก่อนเลยนะครับ ก็นี่เป็นไกด์เบื้องต้นช่วงต้นเกมแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็โฟกัสกันดีๆเลย และอย่างหนึ่งไกด์อีกอย่างจะแนะนำเลยก็คือให้ทำแบ็กโรสให้มันถึกๆเข้าไว้ <laughs> เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยสำคัญสุดละสำคัญกว่าคารอนแล้วกัน คือคารอนไม่มีไม่เป็นไรสำหรับในการทีมในการฟาร์มวัวนะ เพราะว่าแบ็กโรสเนี่ยถ้ามันตายนะครับ ไอ้ buff ต้านทานสาบหินจะหายไป พอทีมเราติดหินได้ปุ๊บเนี่ยเราจะเล่นยากและไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นทำแบ็กโรสไว้เยอะ อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราทำตัวเนี่ยไอ้พวกตัว support เนี่ยไว้หลังๆ เอาตัว key ก่อนก็คือตัวที่กันสถานะสำคัญอย่างเช่นไอ้สาบหินเนี่ยสำคัญนะไอ้พวกเนี้ยต้องดันก่อน แล้วก็ตัว damage ดันก่อน ส่วนตัว heal ตัวอะไรทั้งหลายเนี่ยดันทีหลัง เพราะว่าเราไม่สามารถดันทั้ง 3 ตัวให้ตันให้เยอะๆได้ มันเปลืองทรัพยากรมาก ทุกคนต้องจัดลำดับความสำคัญกันดีๆนะครับ ตรงนี้ ยิ่งสายฟรียิ่งต้องเล็งดีๆเลยนะครับ แล้วก็อีวานด้วยอีวานนี่ก็คือหน้าดันนะใช้ได้หมด นะครับ เพราะว่าเพิ่มความแทงอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้สรุปให้ฟังกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปค่อนข้างยาวเนื้อหาค่อนข้างเข้มเลย ใครที่ไม่ทันสามารถย้อนดูได้สรุปอีกทีนึงก็คือ เล่นช่วงต้นเกมให้เราโฟกัสปกติคือเราเล่นผ่านด่านกันอยู่แล้วเนาะผ่านด่านก็เล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าการผ่านด่านเนี่ยให้เราเอาตัวละครที่เราต้องการอัพตัวเนี่ยเข้าทีมเพื่อทำฟาร์มเวล ฟาร์มอัพดาวอะไรไปเรื่อยแต่อันนี้คือขั้นตอนที่1เนาะให้เอาตัวมาลงทีม ขั้นตอนที่2เราจะเอาตัวไหนมาลงทีมครับก็คือเอาตัวที่เราต้องการใช้ในการฟาร์มอาวุธมาลง เพราะว่าเราจะได้ทำตัวละครนั้นไปด้วย เตรียมตัวเรียกว่าเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อจะทำทีมฟาร์มอาวุธนั่นเองนะครับทีมฟาร์มอาวุธหาจากไหน step ที่3นะครับก็คือไปดู raid นั่นเองนะครับ raid นี่นั่นเองก็คืออย่างที่ผมบอกนะ สามารถข้ามมังกรได้เพราะว่าเซตมันไม่ได้ดีมากเท่าไหร่แล้วก็เราข้ามไปฟาร์มวัวได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วครับว่าอ้าวใช้ตัวไหนบ้างในการทำทีมเราจะเอาตัวพวกนี้แหละเข้าทีมฟาร์มแล้วก็ Step ที่ 4 ถัดมาเราได้ตัวแล้วนะ ได้ตัวได้ทีมละ step ที่ 4 ฟาร์มเวล อัพดาว ตีบวก วนไป จนกว่าตัวเราจะแข็ง แล้ว step ที่ 5 ถัดมาคือเอาตัวเหล่านี้แหละมาลงฟาร์มวัวเท่าที่ไหว ให้ได้อุปกรณ์เซตให้ครบทุกตัว ย้ำว่าแทบทุกตัวที่ต้องใช้แล้วกันนะ อันนี้เป็น step เบื้องต้นช่วงต้นเกมก่อนแล้วกันทำเซตวัวให้ได้ พอได้แล้วเนี่ย step ถัดไปนะครับ เช่นกันขยับไปฟาร์มปลาไหล เพราะว่าเซตปลาไหลที่ดีคือเซต damage อันนี้ก็คือค่อนข้างดี แต่ไม่ต้องรีบนะ จริงๆอ่ะตรงนี้ไม่ต้องรีบ ให้เราขยับ คือพอเราได้เซตวัวครบแล้วเนี่ย เราสามารถขยับต่อก็คือขยับไปทำทีม PVP เล่นไหม หรือว่าจะขยับมาทำดาวเพิ่ม คือทำดาวเพิ่มยิ่งดี เพราะว่าเราต้องฟาร์มวัวไปถึงด่าน 10 ให้ได้อะเราจะได้อาวุธ 6 ดาว ยิ่งได้เร็วเรายิ่งเทพนั่นเองนะครับ นี่แหละครับทุกคนเป็นไกด์เบื้องต้นแล้วกันนะว่าเฮ้ยผมเล่นผมแม่งโคตรหลงทางเลยว่าจะปั้นตัวไหนดี จะเล่นอะไรก่อนดี จะฟาร์มอะไรดี อันนี้ก็เป็นไกด์แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ใครที่มีอะไรแนะนำสามารถเพื่อนพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันเผื่อว่ามีใครผ่านมารับชมก็จะได้ข้อมูลไปแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้เล่นทุกคนแล้วกันเนาะนะครับผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยหรือมีอะไรชี้แนะเพิ่มเติมก็ช่วยๆกันคอมเมนต์ได้นะครับไม่ได้บอกว่ามีอะไรถูกผิด 100% เนาะเป็นเรียกว่าเป็นไกด์แล้วก็จะได้เล่นกันไกลๆมันๆแล้วกันนะ เพราะว่าเท่าที่ผมไปสังเกตมาเนี่ยมีผู้เล่นหลายคนก็คือไม่เคยเล่นเขาก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยว่าผมต้องทำอะไรก่อน ทีมต้องใช้อะไรบ้าง ตัวไหนดีอัพอะไรดีอย่างเงี้ยนะครับมันจะยาก ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับขอบคุณทุกคนมากที่อยู่กับดูกันจนจบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเจอกันต่อในคลิปหน้า เดี๋ยวมีคลิปกาชา คลิปเทคนิค คลิปไกด์ต่างๆ เดี๋ยวมาแบ่งปันกันนะครับ ในช่องเราฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนก็เข้าร่วมเป็นชาวเกลือได้นะครับ กดเข้าร่วมชมในใต้คลิปเลย ไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ